นี้สินค้ามาแล้ว เราก็ประกอบตัวเครนเข้ากับตัวรอกไว้ดึงนะครับ ประกอบแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราจะเทสการทำงาน ตัวนี้ก็จะควบคุมด้วยรีโมทนะครับ รีโมทก็จะมีแค่ปุ่ม ขึ้นลงนะครับมันอ่ะเดี๋ยวเราก็จะปล่อยลงนะครับ ตัวมอเตอร์ทำงานได้ปกติดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสภาพโดยรวมของสินค้า ก็จะมีรอย ถลอกบ้าง นิดหน่อย จากการขนส่งนะครับ ล้อข้างหลังก็ล็อกได้สองล้อ อันนี้ที่เอาไว้จับเลื่อนไปเลื่อนมานะครับ อันนี้ก็คือทางเราประกอบให้พร้อมใช้เลยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถปลด ปลดล็อกสลักแล้วก็ยืดออกไปได้อีกนะครับ ทีนี้ก็จะมี ตัวตะขอให้มาอีกหนึ่งตัวไว้สำหรับใช้ แบบเส้นคู่นะครับ และตัวนี้จะเป็นเหล็กที่มากับ ตัวรอกของเขานะครับ เอาไว้ใช้สำหรับติดเพดาน แต่นี้เราไม่ต้องใช้นะครับ โอเค เช็คสินค้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับ